สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ เคล็ดลับดีๆ มาเล่าให้ฟัง เคล็ดลับทั้งหมดนี้ มาจากบทสวดมนต์ ของพระเดชพระคุณ ดร.แม่ชีทศพร วชิระบำเพ็ญ เรื่องวันนี้ ที่จะเล่าเป็นเรื่อง คำอธิษฐานเบิกบุญ เพื่อนๆหลายหลายท่าน ทำบุญตลอดเวลา นะครับ แต่ก็ยังมีความติดขัด มีความขัดสนในเรื่องเงินทองนะครับ เคล็ดลับนี้อาจจะช่วยเพื่อนๆได้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ บุญ ที่เราทำเรียกว่าความดี สามารถเบิกได้ทุกวัน แม่ชีก็อธิษฐานทุกวันหลังจากนั่งกรรมฐาน แผ่เมตตากรวดน้ำบทรวมใหญ่เสร็จ แล้วก็อธิษฐานว่า ขอบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าสะสม มาจากการรักษาศีล ให้ทานสร้างวิหารลานเจดีย์ ตลอดจนได้ดูแลอุปถัมภ์พระสงฆ์ ที่เจริญ วิปัสสนากรรมฐาน หรือเรื่องใดๆ ที่เกิดขึ้นจากการสะสมความดีของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอใช้ความดีนั้น ให้เป็นทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายใน ไม่ว่าข้าพเจ้า จะเดินไปแห่งหนตำบลใด ไม่ว่า เทวดาหรือมนุษย์ ให้อนุโมทนากับบุญที่ข้าพเจ้าทำ ข้าพเจ้า ขอเบิกทรัพย์ ที่เป็นทรัพย์ใช้จ่ายได้ ในการที่จะ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อย่างสิ้นสงสัยนะครับ เพื่อนๆลอง นำเคล็ดลับนี้ ไปใช้ก็จะแก้ ปัญหา การติดขัดขัดสนเรื่องเงินทอง หรือเรื่องอื่นๆได้ด้วยอานิสงส์ของการเบิกบุญนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดี ยามเช้านะครับ